เช้านี้ที่ออฟฟิศสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กสิว่าไปแล้วนะจ๊ะ ชีวิตเฮาเกิดมานะคะ สวรรค์กับนรกก็จะมันอยู่ใกล้กันให้เนาะค่ะ อาทิเช่นนะคะ ฝนตกมาอู้ยเหมือนน้ำทิพย์มาชโลมร่างเลยค่ะ เย็นดี ชื่นใจเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ อีกไม่นานเท่านั้นแหละค่ะ อีกไม่นาน อีกไม่นานค่ะ พระอาทิตย์ทำงานเท่านั้นแหละค่ะ พี่อาทิตย์ทำงานอย่าง อย่างเต็มที่เท่านั้นแหละค่ะ มันตกนรกเลยค่ะ ชีวิตเนาะพ่อพี่น้องอย่ามันอยู่ไกลกันนะคะ สวรรค์กับนรกนะคะ มีเธอกับรับบทสาวคำถางให้เก่าล่ะค่ะ ต่อสู้กับพี่อาทิตย์อีกเช่นเคยค่ะ พี่อาทิตย์แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่คือเก่าค่ะ เธอรับบทสาวคำถางนะคะ เธอจะปรับปรุง พัฒนาพื้นที่นะคะ บ่ดูดีว่าจ้าปรับปรุงพัฒนาพื้นที่นะจ๊ะ สำหรับน้องผักบุ้งค่ะ ไม่นานจะเป็นพื้นที่เขียวขจีสำหรับน้องผักบุ้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ช่วงเช้าๆอากาศยังดีนะคะ พี่อาทิตย์เขายัง เขายังตื่นนอนเหมือนเหมือนพี่อาทิตย์ตื่นนอนใหม่งัวเงียอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิแบบว่าทำงานท่านเต็มที่ปานใด แต่ว่าสายมานี่นะคะอู้ยเริ่มเต็มที่แล้วค่ะ แล้วถ้าเป็นคนขยันรีพี่อาทิตย์นั่นนะ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนี่แหละค่ะ เราลุ่มเลยค่ะ เหมือนมากค่ะ เหมือนหรือไม่เหมือนหรือเสมือนหรือเป็นจริงก็ไม่รู้มันตกนรกเลยค่ะ ถ้าพี่อาทิตย์ทำงานนะคะ เธอก็ต้องสู่ เธอก็ต้องทำงาน สู่ฟันฟ้าสู่แข่งกันกับพี่อาทิตย์นะคะ พี่อาทิตย์เราทำงานเต็มที่เธอก็ทำงานเต็มที่คือกันค่ะ